สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องเออแนวคิดผู้นำ IDG Being นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของคุณสมบัติสำคัญสำคัญของผู้นำในยุคนี้เลย จากเนื้อหาที่เราได้ดูกันมาค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันเน้นการพัฒนาจากเอ่อข้างในจริง
ใช่เลยค่ะ แก่นของ IDG Being เนี่ยคือการนำโดยอาศัยความเข้าใจตัวเองมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ใช้ความเป็นตัวเองจริง ๆ เป็นศูนย์กลาง เหมือนที่เขาพูดกันว่าเอ่อการเป็นผู้นำที่แท้จริง เริ่มต้นจากการรู้จักและเข้าใจตนเองก่อน วันนี้เราเลยอยากจะมาลองสกัดหัวใจสำคัญของคุณสมบัติ สิบ อย่างนี้ดูค่ะ แล้วก็ทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงเอ่อสำคัญมากในโลกยุคนี้ที่แบบเปลี่ยนแปลงเร็วเหลือเกิน
ๆ ครับผม ซึ่งต้องย้ำว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเออทักษะภายนอกหรือการบริหารจัดการทั่วไปนะครับ แต่มันคือการบ่มเพาะ สิ่งที่เรียกว่าภาวะภายในหรือ being ของผู้นำซึ่งไอ้ภาวะภายในนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดคุณภาพของการตัดสินใจเลย การสร้างความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความสามารถในการพาองค์กรไปข้างหน้าแบบยั่งยืนด้วยครับ
อืม น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่คุณสมบัติแรกเลยนะคะ ที่ดูจะเป็นเอ่อรากฐานสำคัญมาก ๆ ความรู้เท่าทันตนเองหรือ self awareness ค่ะ ในเนื้อหามีคำพูดที่แบบโหทรงพลังมาก คนที่รู้จักตนเองคือคนที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก อันนี้มันมีความหมายลึกซึ้งยังไงบ้างคะ
ครับ คือถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย มันคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของทุกอย่างเลยนะครับ การรู้เท่าทันตัวเองเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่า เรารู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร แบบนั้นมันผิวเผินไปนิดนึง แต่มันคือการเข้าใจอารมณ์ ความคิด จุดแข็ง จุดอ่อน หรือแม้แต่เอ่อแรงขับลึกๆของตัวเราเองจริง ๆ ซึ่งความเข้าใจตรงนี้แหละครับ มันจะนำไปสู่คุณสมบัติข้อถัดไป คือความเป็นตัวตนที่แท้จริง หรือ authenticity ได้โดยตรงเลยครับ
อ๋อค่ะ การเป็นตัวของตัวเอง authenticity นี่เองที่เอ่อฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่เอาเข้าจริงก็คงไม่ง่าย การที่เราเป็นผู้นำแบบไม่สวมหน้ากากเนี่ยค่ะ มันสร้างผลกระทบที่ต่างจากเดิมๆยังไงบ้างคะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลยครับ คือพอผู้นำกล้าที่จะเอ่อเปราะบางได้บ้าง หรือแสดงความเป็นมนุษย์จริง ๆ ออกมาเนี่ย มันเหมือนเป็นการทลายกำแพงลงไปเลยนะครับ มันจะสร้างบรรยากาศของความไว้วางใจ แล้วก็ที่สำคัญคือความปลอดภัยทางจิตใจในทีม หรือ psychological safety นะครับ ซึ่งจำเป็นมาก ๆ เลยนะครับสำหรับการทำงานร่วมกันแบบเออสร้างสรรค์ หรือเวลาที่อยากให้คนกล้าแสดงความเห็นจริง ๆ แต่แน่นอนครับ อย่างที่บอกมันต้องอาศัยความกล้าหาญเหมือนกันนะ ที่จะเปิดเผยตัวเองแบบนั้น ซึ่งมันก็ต้องมาจากความเข้าใจตัวเองที่ชัดเจนก่อน
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้นี่เอง ทีนี้มีอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากในยุคนี้ค่ะ คือความสงบภายใน inner peace กับความยืดหยุ่นและการปรับตัว adaptability ในโลกที่ทุกอย่างมันดูวุ่นวายผันผวนเร็วเหลือเกินเนี่ย ผู้นำจะเป็นทั้งเอ่อเสาหลักที่มั่นคง แล้วก็ปรับตัวได้เร็วๆ ไปพร้อมกันได้ยังไงคะ
ครับผม คือความสงบภายในนี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนเออจุดศูนย์ถ่วง หรือเป็นสมอที่มั่นคง มันไม่ใช่การนิ่งเฉยแบบไม่รับรู้อะไรเลยนะครับ แต่เป็นการมีสภาวะจิตใจที่มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่แกว่งไปตามสถานการณ์ภายนอกง่าย ๆ ซึ่งความมั่นคงจากข้างในนี่แหละครับ ที่มันเปิดพื้นที่ให้เกิดความยืดหยุ่นทำให้เราปรับตัวได้อย่างมีสติ ไม่ใช่แค่การตอบสนองแบบเอ่อตกใจหรือตื่นตระหนกไปตามเรื่อง ผู้นำที่มี inner peace จะสามารถประเมินสถานการณ์ได้ดีขึ้นครับ แล้วก็เลือกแนวทางการปรับตัวที่เหมาะสม แล้วก็นำทีมผ่านความท้าทายต่างๆ ไปได้อย่างมีทิศทาง ไม่หลงทางไปซะก่อน
อ๋อค่ะ เหมือนกับว่าพอมีแกนข้างในที่แข็งแรงแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงภายนอกมันก็ไม่ได้ทำให้เราเสียศูนย์ แต่กลับเป็นการปรับเปลี่ยนที่มาจากฐานที่มั่นคง อืม น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้าเรามองไปที่คุณสมบัติอย่างความเมตตาและการเห็นอกเห็นใจนะ พวก compassion and empathy นะคะ ที่ดูเหมือนจะอ่อนโยน กับอีกด้านคือความกล้าหาญในการยืนหยัดหรือ courageous integrity ที่ดูแข็งแกร่ง สองอย่างนี้มันทำงานร่วมกันยังไงคะในการนำดูเผินๆเหมือนจะขัดกันนิด
จริงๆ แล้วต้องบอกว่ามันมันเสริมกันอย่างยิ่งเลยครับ ไม่ได้ขัดกันเลย คือความเมตตาความเห็นอกเห็นใจเนี่ย มันทำให้ผู้นำสามารถเข้าใจความต้องการ ความรู้สึก หรือมุมมองของคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้นทำให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้นมากๆครับ แต่ว่าการเข้าใจอย่างเดียวบางทีมันไม่พอครับ เมื่อถึงจุดที่ต้องตัดสินใจในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการหรือจุดยืนของเรา แม้ว่าเรื่องนั้นมันจะยาก หรืออาจจะส่งผลกระทบกับบางคนบ้างก็ตามที ไอ้ความกล้าหาญในการยืนหยัดนี่แหละครับ คือพลังที่ทำให้เรากล้าลงมือทำสิ่งนั้น พูดง่ายๆคือ ความเห็นอกเห็นใจ ช่วยให้รู้ว่าควรทำอะไรในมุมของมนุษยธรรม ส่วนความกล้าหาญทางจริยธรรม คือการกล้าที่จะทำสิ่งนั้นจริง ๆ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับการมีความมุ่งมั่นในจุดประสงค์ หรือ purpose driven ด้วยนะครับ คือทำเพื่อสิ่งที่มันใหญ่กว่าตัวเอง
ฟังดูแล้วการจะพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไปเข้าคอร์สอบรมสั้นๆ แล้วจะได้เลยนะคะ แต่มันเหมือนเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่อง ยาวนาน เป็นเหมือนเอ่อการเดินทางตลอดชีวิตเลย ที่ต้องอาศัยทั้งความตั้งใจ การฝึกฝน การใคร่ครวญแล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์จริงด้วย
ถูกต้องเลยครับ มันคือการบูรณาการคุณสมบัติเหล่านี้ ให้มันซึมลึกเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับตัวเรา จนกลายเป็นตัวตน แล้วก็เป็นวิธีปฏิบัติที่เป็นธรรมชาติของผู้นำคนนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอก หรือเออทำทำตามตามกันไป แต่เป็นการนำที่ออกมาจากแก่นแท้ข้างในจริง ๆ ครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับแนวคิดสำคัญที่ว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน การเปลี่ยนแปลงที่ภาวะภายในนี่แหละครับ ที่จะสร้างผลกระทบที่แท้จริงและยั่งยืนออกไปสู่ข้างนอกได้
แนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ซึ่งมันต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันมาได้ดีเลย คือที่เขาบอกว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่คนที่สร้างผู้ติดตาม แต่เป็นคนที่สร้างผู้นำคนใหม่ ๆ ขึ้นมา คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายให้ลองไปขบคิดกันต่อก็คือว่า การที่เราหันมามุ่งมั่นพัฒนาคุณสมบัติภายในของ IDG Being เหล่านี้ในตัวเราเองเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่การยกระดับความเป็นผู้นำของเราเท่านั้นนะคะ แต่บางทีนี่อาจจะเป็นหนทางที่ทรงพลังที่สุด ในการบ่มเพาะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้นำรุ่นต่อๆไปเขาเติบโตขึ้นมาได้อย่างแท้จริงก็เป็นได้นะคะ